ส่วนช่องทางแล้วครับท่านรองครับช่องทางที่จะจ่ายเงินสมทบ เชิญครับ
ค่ะเอ่อเวลาที่เราจ่ายเงินสมทบนะคะละนายจ้างเนี่ยจะหักเงินสมทบมาจากค่าจ้างของลูกจ้าง แล้วก็นำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม
ครับ
ลูกจ้างไม่ได้เดินทางมาจ่ายเองที่สำนักงานนะคะนายจ้างเป็นคนหักเงินลูกจ้าง แล้วก็ตัวเองก็จ่ายเงินในส่วนของตัวเอง แล้วก็นำส่ง
อืม
โดยสมมติว่าถ้าเป็นเดือนกันยาก็ต้องส่งไม่เกินเดือนตุลาของวันที่สิบห้า
อือฮึ
นะคะ เช่นเอ่อเงินสมทบเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องนำส่งภายในวันที่ สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
โดยที่สามารถเอ่อนำเงินสมทบนะคะ ผ่านช่องทางต่อไปนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยเอ่อการแพร่ระบาดเนี่ยเราค่อนข้างจะให้ประชาชนเนี่ยเอ่องดเว้นการเดินทางที่ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าส่งเงินสมทบเนี่ยผ่านหนึ่งนะคะชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ
อืมอืม
e-payment
ครับ
โดยทีนะคะ เงินฝากกับธนาคารที่เป็นตัวแทนให้บริการ เก้า แห่ง ก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย
ครับ
ธนาคารที่แบงค์นะคะ ธนาคารมิซูโฮ
อือฮึ
ธนาคารมิโตโม มิซุย หรือธนาคารทหารไทยนะคะ อันนี้คือหากชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment หรือไม่นะคะชำระด้วยบัตรเครดิต เดบิต มาสเตอร์การ์ด ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้
อือฮึ
เคาน์เตอร์เซอร์วิสมีสามแห่งนะคะ ที่ชำระได้ก็คือไปที่เราไปที่ธนาคารนะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารธนชาตค่ะ
อ่าเลือกเอาตามสะดวกเลยนะ
ค่ะ อันนั้นคือสำหรับผู้ประกันตนใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
สำหรับจ้างที่จะชำระเงินนะคะ
อือฮึ
เงินสมทบค่ะ จะได้ไม่ต้องมาที่สำนักงานลดความแออัดค่ะ
อืม ใช่ นายจ้างจะเป็นคนดูแลหักจากลูกจ้างรวมกับ
อืม
ใช่ค่ะ
ของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ส่งประกันสังคมนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
โดยระบบทาง e-payment เนี่ยถือว่าสะดวกและปลอดภัยด้วยนะ
ค่ะ
ครับผมลดเงินส่งแล้วเนี่ยลูกจ้างจะกังวลนะดิเอ๊ะลดเงินส่งแล้วสิทธิประโยชน์ลดหรือเปล่าครับท่านรองครับ
ก่อน อ๋อสิทธิประโยชน์เท่าเดิมค่ะ ลูกจ้างเนี่ย ผู้ประกันตนสามารถใช้สิทธิ์เจ็บป่วย คลอดบุตรทุพพลภาพเนี่ยได้เหมือนค่ะสิทธิ์จากประกันสังคมได้เท่าเดิมไม่มีการลดสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะ
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเราลดอัตราเงินสมทบยังไงก็ตามนะคะในเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยเรามีการช่วยไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ด้านโควิดเอง
ครับ
หรือสิทธิประโยชน์ด้านการฉีดวัคซีนเองก็ตามค่ะ มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์อยู่ตลอดเวลาค่ะ
อ่า โอ้ดูแลอย่างดีไม่ต้องห่วงครับลดเงินแต่ไม่ลดเรื่องของสวัสดิการทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
แถมยังดูให้เต็มที่เลย
อืม
นะถ้าเป็นส่วนของประกันสังคมนะครับตรง
ค่ะ
ค่ะ
นี้ตรงนี้ท่านรองมีอะไรเสริมอีกไหมครับมีผู้ฟังถามมาทางเพจ Facebook Live แล้วอาจารย์อ่าอ่าท่านรองครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตโฆษณานะคะการชำระผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
สมัยก่อนนายจ้างต้องส่งนำเงินสมทบมาส่งที่สำนักงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางยุ่งยากต่างๆ เพราะฉะนั้นด้วยระบบเนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดด้วย แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยใช้ช่องทางผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์